สวัสดีครับ ผมชื่อคำครับ อยู่จังหวัดเชียงรายครับผม ผมมาแนะนำลักษณะ หัวมัน สี สีของลำต้นนะครับผม และหัวมันที่ได้จากการ ใช้กิ่งท่อนปลายนะครับ กิ่งลักษณะนี้ครับผม ที่อยู่บนสุดตัว R15 หรือระยองสิบห้า ครับผม ยังได้หัวขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม สังเกตได้นะครับว่าต้นของผมจะยาวมากนะครับผม ประมาณ สามสิบห้า เซนครับ สายพันธุ์แท้ครับ มีการรับรองครับผม ระยองสิบห้า ผมนำไปปลูกหมดครับ ไม่ทิ้งครับผม ยังได้หัวดกขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ถือว่าน้ำหนักดีมากนะครับผม บางหัวก็จะปลายมนนะครับท่านผู้ชม สังเกตดูสีนะครับ สีเขาจะเป็นแบบนี้ครับ หัวมันระยองสิบห้าครับผม ดูหัวมันแล้วนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดู ลักษณะ เนี่ยครับ กิ่งบนสุดตัวระยองสิบห้าครับผม บางต้นก็จะมีกิ่งแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ผมใช้กิ่งแบบนี้ปลูกครับท่านผู้ชม นะครับ ที่ผมหักจากกิ่งของเขานะครับ กิ่งแบบนี้ผมก็ไม่ทิ้งนะครับ นำไปปลูกหมดนะครับผม ข้อตาเขาจะถี่นะครับ ยันถึง ปลายเลยนะครับ ตัวระยองสิบห้า เป็นมันลำต้นตรงนะครับ ตรงยังไม่พอนะครับผม ก้านเขาก็ยังตรงด้วยนะครับผม ถ้าไปปลูกกับสายพันธุ์อื่นนะครับ จะเห็นได้เด่นชัดเลยครับ ระยองสิบห้าจะไม่เหมือนใครครับผม ก้านตรง ลำต้นตรงนะครับ ข้อตาถี่นะครับ ข้อตาของเขานะครับ ถี่ ถี่ไม่พอนะครับผม ถึงจะเข้าหน้าฝนนะครับ ข้อตาของเขานะครับ ก็จะถี่แบบนี้นะครับ จะไม่ยืดไม่ยาวเหมือนสายพันธุ์อื่นนะครับผม นะครับ ให้ดูสีนะครับ สีลำต้นนะครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นนะครับ เมื่อเข้าหน้าฝนนะครับ ได้ปริมาณน้ำเยอะๆครับผม ข้อตาเขาจะทิ้ง ห่างไปเลยนะครับผม ห่าง แต่ตัวระยองสิบห้าของเขาจะถี่ครับผม ถี่ตั้งแต่เกิดมานะครับ ยันถึงท่อนปลายเลยครับผม จะเสมอกันแบบนี้ครับ ถูกใจนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ครับผม เมื่อผมมีพันธุ์มันใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับผม ขอบคุณครับ